แต่จะพูดไปแล้วจำนวนชาวประมง พื้นบ้านก็ลดน้อยลงไปครับเพราะว่า หลายคนกลัวที่จะ ลงน้ำลึกนะฮะเพราะว่าบางจุดก็ต้องมีเรือ พายผ่านน้ำลึก หลายคนก็กลัวครับไม่คุ้นชินกับ การหากินกับน้ำลึกก็เลยถอนตัว ก็จะเหลือแต่เฉพาะคนที่แบบ พอจะ เอาตัวรอดในเรื่องของการพายเรือข้ามน้ำลึก ได้เข้ามาหากินในหนอง ก็ถือว่าเป็นการปรับตัวกันครับ ตรงไหนใครทำได้ทำไปตรงไหน ใครทำไม่ได้ก็ถอยก่อนอะไรที่สร้างใหม่ได้ ก็ช่วยกันสร้างไปนะฮะ อันไหนที่รักษาไว้ได้ก็ช่วยกันรักษาไว้ก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวคงจะ หาจุดลงตัวกันเอง คุยกันเยอะๆครับนี่ โอเค และนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่หลงเหลือให้เราเห็นอยู่ใกล้ๆนั่นก็คือ บัวครับ เราเจอบึงบัว เห็นไหมครับว่ามันมี หลงเหลือรอดอยู่นะ บริเวณนี้เคยเป็นบึงบัวที่กว้างใหญ่มาก แต่ตอนนี้ มันยังมีเหลืออยู่ ให้เราเห็น ได้นิดหน่อยโอ้ นกมันอยู่แถวๆนี้ จะมีฝักบัวให้เราเก็บกินได้สักฝักสองฝักไหมเนาะ มีฝักบัวอยู่นะฮะ ลองลงไปดูใกล้ๆหน่อย หวังว่าคงไม่มีหลุมนะ มีรอยเก็บนะก็น่าจะมีคนเก็บฝักบัวกินอยู่ มีรอยเด็ดอยู่ นะ ทั้งดอกทั้งฝัก สังเกตดูแล้วมันไม่มีฝักแก่เลย หรือจะมีแต่เราเก็บได้ไหมเนี่ย นะสักฝักหนึ่งได้ไหมเนี่ย นี่เห็นอยู่แล้วฝักหนึ่ง แต่ไม่แน่ใจว่ามันจะเจอร่องลึกหรือเปล่านะเพราะมันจะมีร่องลึกอยู่ ถ้าเจอร่องลึกตกลงไปนี่ อันตรายเลย เพราะว่าเส้นนี้จะมีขุดร่องลึกเชื่อมต่อไปถึงฝั่งนู้นนะ ผมว่าผมถือกล้องผมไม่เสี่ยงดีกว่าเพื่อฝักบัวฝักเดียวไม่คุ้มกันครับ เพราะว่าบริเวณตรงนั้นมันค่อนข้างจะล่อแหลมมาก ไป เอาไว้โอกาสหน้า นี่ฮะดอกบัวฝักบัว แต่รสชาติมันหวานอร่อยมากนะฮะสำหรับบัวหนองเล็งทราย โอเคครับผมเอาเป็นว่า คลิปนี้ ผมคงต้อง พักคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าอย่างไร มีกิจกรรมอื่นๆที่ G-Folk ได้ทำอยู่ก็อย่าลืมคอยติดตามให้กำลังใจการทำงานของ G-Folk ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ